สวัสดีค่ะ พบกับช่อง DD Fun Kids วันนี้มีเกมตอบคำถามผลไม้หรรษา มาให้น้องๆได้เล่นกัน ถ้าพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ผลไม้ที่รับประทานได้ทั้งผลดิบและผลสุก เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่ 3 มะม่วงค่ะ ข้อที่ 2 ผลไม้ชนิดใด เมื่อสุกแล้วจะมีเนื้อสีเหลือง เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่ 2 สับปะรดค่ะ ข้อที่ 3 ผลไม้ที่รับประทานได้ทั้งเมล็ด เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่ 2 แก้วมังกรค่ะ ข้อที่ 4 ผลไม้อะไรสามารถกินได้โดยที่ไม่ต้องปอกเปลือก เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่ 1 สตรอเบอรี่ค่ะ ข้อที่ 5 ผลไม้อะไรได้ฉายาว่าราชาผลไม้ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่ 2 ทุเรียนค่ะ ข้อที่ 6 ผลไม้อะไรได้ฉายาว่าราชินีผลไม้ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่ 3 มังคุดค่ะ ข้อที่ 7 ผลไม้ที่ทานเปลือกไม่ได้ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่ 1 ลิ้นจี่ค่ะ ข้อที่ 8 ผลไม้อะไรที่ช่วยแก้ท้องผูกได้ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่ 3 มะละกอสุกค่ะ ข้อที่ 9 ผลไม้อะไรที่ช่วยแก้ท้องเสียได้ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่ 2 กล้วยน้ำว้าค่ะ ข้อที่ 10 ผลไม้อะไรที่ช่วยแก้หวัดได้ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่ 1 ส้มค่ะ ข้อที่ 11 ผลไม้ที่มีเนื้อสีแดง เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่ 2 แตงโมค่ะ ข้อที่ 12 ผลไม้ที่มีเนื้อสีขาว เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่ 3 น้อยหน่าค่ะ ข้อที่ 13 ผลไม้ชนิดใดให้วิตามินซีสูงที่สุด เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่ 1 มะขามป้อมค่ะ ข้อที่ 14 ผลไม้ที่มีรสหวาน เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลย ภาพที่ 3 ลำไยค่ะ ข้อที่ 15 ข้อใดไม่ใช่ผลไม้ เริ่มจากเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่ 2 หอมหัวใหญ่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆสำหรับคลิปที่จบลงไป ก่อนจากกัน พี่ DD ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง DD Fun Kids ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ